การติดตั้งแอปพลิเคชัน droprich ดียังไงคุ้มยังไงนะคะ วันนี้ได้มีคำตอบดีๆให้ทุกคนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราโหลดแอปพลิเคชันมานะคะ เราติดตั้งฟรี ลงทะเบียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ข้อที่2นะคะ เมื่อเราอยากซื้อกินซื้อใช้นะคะ เราช้อปปิ้งผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งนะคะแอปของเรานะคะ มีสินค้าสุขภาพและความงามล้วนๆเลยนะคะ มีประมาณ 50-70 แบรนด์เลยทีเดียวค่ะ คุ้มที่3นะคะ เมื่อเราซื้อสินค้าครั้งถัดไปนะคะ เราจะได้ส่วนลดประมาณ 50% ทุกชิ้นค่ะ ข้อที่4นะคะ เมื่อเรานะคะซื้อสินค้าเราก็จะมีลิงก์ในการทำธุรกิจนะคะ ทุกคนรับกำไรจุกๆนะคะ ชิ้นละประมาณ 50-70% เลยทีเดียวค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คุ้มต่อไปเนาะนะคะ เรานะคะมีกลุ่มการเรียนรู้ฟรีค่ะ กลุ่มเรียนรู้นั้นนะคะ สอนฟรีโดยเจ้าของแอปนะคะ ซึ่งคือบอสกุมภาของเรานั่นเองค่ะ คุ้มสุดท้ายนะคะ เมื่อเรานะคะลงทะเบียนแล้วเราสามารถไปนะคะ ลงทะเบียนรับสินค้าทดลองไปลองกินลองใช้ได้ฟรีค่ะทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะติดตั้งแอปพลิเคชัน อยากมีรายได้ หรือว่าอยากได้สินค้าทดลองไปกินไปใช้ฟรีนะคะ ทักหาแนทได้ตามลิงก์หน้าโปรไฟล์นี้ได้เลยนะคะ ฟรีนะคะ ทุกคนลงทะเบียนฟรีแนทยินดีแนะนำนะคะ ให้ทุกคนมีรายได้และก็สุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ